สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับ อะไรพิมพ์เช้าเนี่ย <laughs> ฮั่งเส็งบ่าย ประจำวันพฤหัสไอ้ใหญ่และประจำวันพุธนะครับฮั่งเส็งเมื่อเช้าได้สมอลเล่ครับเมื่อเช้ามากลุ่มเลขคู่ก็เสียดายมันแรกกากาจะเอาหกศูนย์ศูนย์หกนะ แต่ ดูจากตัวเปิดเขาเดินจากตัวเปิดเอ้ยเขาดูจากตัวปิดบ่ายของวันจันทร์ไงไอ้ของผมก็จับสอง เดินเรื่องขึ้นบวกอีก ตอนนี้บวกอยู่ประมาณเท่าไหร่นะผมดูแป๊บนึงนะครับ บวกอยู่สอง หก โอ้จะลงลบอีกแล้ว <laughs> ทำไปได้ โอ้โหฮานาก้าจริงฮานาก้ามาก ก็บวกมาเยอะนะครับ บวกมาเยอะ แต่เขาเปิด แต่เขาเปิดที่ผมดูแป๊บนึงครับ เขาเปิดที่บวกนะ เปิดที่บวกห้าแปดเก้าหนึ่งสามครับห้าแปดเก้าหนึ่งสามผมได้เด่นแปดละกัน ผมได้เด่นแปดแต่อย่าลืมครับเลขที่ผมจับ ผมจับที่ บวกนะครับ จับที่บวก ถ้าลงลบเบาๆครับ เข้าใจตรงกันนะ ถ้าลงลบเบาๆครับบ่ายนี้ได้สุดแปดครับ แปดหกหนึ่งศูนย์ ไม่มีเวลาเฝ้าไปถึงเพราะว่าผมทำงานแค่คิดเลขแค่ครึ่งวันค่อนวันครับ ชกบ่ายมาผมมีงานและผมไม่ผมต้องไปทำงานอย่างอื่น ไม่มีเวลาเฝ้า ผมเลยคิดณเวลาที่ผมคิดเขาอยู่บวกนะครับ ถ้าลงลบก็เบาๆแล้วกัน แปดแปดหนึ่งสอง แล้วก็ แปดสี่ครับหกหางครึ่ง อ่าหกหกหางอ่ากี่หางนะหกหางอ่าเบอร์สองหาง ร้อยร้อยมัดแปดครับ ร้อยมัดแปด ก็จะเป็นแปดแปดหกแปดหกหกแปดแปดเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดแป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 ดสี่แปดสี่สี่แปดหนึ่งศูนย์แปดแปดหนึ่ง แปดแปดหนึ่งเท่ากับแปด แปดแปดหนึ่ง เท่ากับแปดหนึ่งแปด นะครับ แปดหนึ่งสองเลย <laughs> ได้ประมาณนี้สำหรับฮั่งเส็งครับ เจอกันทีสามรัฐแล้วก็ดาวโจนส์เนาะฝากไว้ในใจเธอครับ พิจารณาดีๆก่อนตามครับ ดูด้วยนะขณะนั้นเขาอยู่ลบหรือบวกนะครับ ถ้าอยากจะรู้ว่าดูยังไงไปดูคลิปที่ผมลงไว้แล้วมีอธิบายชัดเจนมากครับเนาะได้ประมาณนี้สำหรับฮั่งเส็งครับกราบขอบพระคุณทุกท่านครับรวยๆครับ